เก๋มากค่ะ เอาใส่รถไถนะคะมา อันนี้คือ วัดสระแก้วรังสีหรือว่าวัดใต้นะคะ นี่เป็นคุ้มของวัดสระแก้วค่ะ ก็ใส่ ดอกไม้สีขาวกระดอกกระเจียวเป็นส่วนประกอบเหมือนกันค่ะ เป็นการตกแต่งประดับประดา จะมีความพิเศษตรงนี้นะคะ ความพิเศษของวัดสระแก้ว นี่คือความพิเศษของวัดสระแก้วนะคะ จะทำเป็นสไตล์สุพรรณหงส์ แล้วลำตัวพญานาคเป็น สับปะรดนะคะ เป็นสับปะรด ให้เห็นความสวยงาม ไม่แน่ วัดนี้ อาจจะเต็งหนึ่งนะคะ ลำตัวพญานาคเป็นสับปะรด ครีเอทมาก วัดสระแก้วรังสีปีนี้ อาจจะเต็งหนึ่งค่ะ วัดสระแก้วรังสีหรือว่าวัดใต้นะคะ ประดับประดาด้วย ดอกกระเจียว แล้วก็จะทำเป็นรูปสุพรรณหงส์ค่ะ อีกฝั่งเป็นรูปสุพรรณหงส์นะคะ ความสวยงาม ของพญานาคตรงนี้ก็จะใช้ เม็ดถั่วนะคะ ความหมายดีมาก สวยค่ะ ปีนี้วัดสระแก้วทำถึงนะคะ
ไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราซื้อใส่คู่กัน มาช่วยฉุดฉันจากวันร้ายภาพจำที่ลืมไม่ได้ ช่วยให้หายไป สวัสดีครับสวัสดีคนดูทางไลฟ์สดด้วยกันแล้วกันนะ
มีมนต์ขลังมากค่ะ
เพียงทางสิขอหักนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่ให้ดูแลในเด้อคำยามหนาวไว้ก็สิคำยามนอนไอ้ก็สิหอ โอ้